สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ ผมจะบอกคุณว่าการสูญเสียคือการได้มา การสูญเสียคือการได้มา และการได้มาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคืออะไรคุณรู้ไหมครับ การได้มาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ คือการได้มาซึ่งอิสริยภาพ คือการได้มาซึ่งอิสริยภาพ อิสริยภาพจะนำไปสู่การได้มาซึ่งตัวตนที่แท้จริงของคุณ อิสริยภาพเท่านั้นจะทำให้คุณได้มาซึ่งตัวตนที่แท้จริงของคุณ แต่คุณจะมีอิสริยภาพไม่ได้เลย ถ้าคุณไม่สูญเสีย สูญเสียอะไร สูญเสียการถูกควบคุม หรือสูญเสียตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนที่เป็นตัวตนของคุณ แต่คุณไม่รู้ตัว คุณใช้ชีวิตเอ่ออยู่บนตัวตนที่คุณโดนควบคุมเรื่อยมา จนคุณคิดว่าคุณเป็นตัวตนนั้น พระเจ้านะครับจะทำให้คุณสูญเสียเพื่อให้คุณได้มาซึ่งอิสริยภาพ การได้มาซึ่งอิสริยภาพเท่านั้นจะทำให้คุณได้มาซึ่งตัวตนที่แท้จริงของคุณ และคุณก็จะมีชีวิตที่เป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณ ผมจะเล่าตัวอย่างการสูญเสียของผมให้คุณฟังดังนี้ครับ เมื่อก่อนสมัยผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับ ผมเอ่อดำรงตำแหน่งหัวหน้าสาขาวิชาที่สอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีการอาหารทางด้านประดับปริญญาโทนะครับ ผมเป็นหัวหน้าสาขา ผมก็พยายามออกแบบหรือดีไซน์สาขาให้มันสอดคล้องกับความต้องการของตลาด และมันสอดคล้องกับโลกในอนาคต และมันเป็นการดีไซน์ออกแบบที่คิดมาแล้วเพื่อทุกคนนะครับ แต่มีบางคนนะครับที่ไม่เข้าใจต้องการที่จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างที่เขาต้องการ เขาก็พยายามเล่เล่เพทุบายทำให้ได้มาซึ่งสาขาที่เขาต้องการ ทั้งที่ผมเป็นหัวหน้าสาขา คุณครับ การสูญเสียคือการได้มาซึ่งอิสริยภาพ ผมทำอย่างไรรู้ไหมครับ คือคนเรานะครับ ถ้าเราทำด้วยอะไรจากความจริงจากใจจริง เราคิดว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีกับคนอื่นแล้ว คนอื่นจะมาเอ่อบังคับให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ในแบบของเขา นี่ไม่ได้ครับ เราจะต้องเอ่อ เป็นความจริงของเราเป็นตัวจริงของเรา ผมทำยังไงรู้ไหมครับ ผมเอ่อยอมให้มันทำไป ยอมให้มันเป็นไปอย่างที่มันเป็น ดูซิว่าสาขาของมันนำหน้าจะเป็นยังไง ผมก็เลยลาออกจากการเป็นสาขาหัวหน้าสาขานั้น และให้พวกมันจัดการ จัด ระบบกันไปเองในแบบของมันที่มันคิดว่ามันเอ่อ มัน มันทำอย่างนั้นอ่ะมันทำเพื่อเอ่อ เพื่อตัวมันเอง ซึ่งมันไม่รู้ว่ามันทำเพื่อตัวมันเอง มันสนองนิดของตัวมันเองนะครับ ผมก็เลยลาออกเพื่อสูญเสียไป หลังจากที่ผมลาออกแล้วนะครับโหผมได้มาซึ่งอะไรรู้ไหมครับ ได้มาซึ่งอิสริยภาพ เป็นความสุขในชีวิตที่ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะครับ พวกมันก็นั่งทำเอ่อเอกสารทำระบบเอ่อทำนู่นนี่นั่นไปงกงกงกผมสิครับมีความสุขมีความอิสระ ผมรู้สึกถึงการเอ่อสูญเสียและได้มาซึ่งอิสริยภาพ ได้มาซึ่งตัวตนของเราที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือเอ่อเราเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ เราจะไม่กลัวสังคมโลกภายนอกที่จะมากรอบให้เป็นอย่างนี้ให้เป็นอย่างนี้ มาควบคุมเราให้เป็นอย่างนั้น ให้เป็นอย่างนี้ ทุเรศถุย ไออีโก้นะครับมันพยายามจะกรอบมันพยายามจะควบคุมเราเออตลอดนะครับ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นอิสระจากมัน วิธีการทำที่ผมเลือกคือการทิ้งการปล่อย การทิ้งการปล่อยให้อยู่นอกเหนือการควบคุมของมันเนี่ยทำให้ผมได้อิสริยภาพกลับคืนมา อิสริยภาพอันนั้นนะครับเป็นเอ่อที่มาถึงความสุข ความสบายใจ ความสดชื่น ความเอ่อ ความรู้สึกดีที่มีอยู่ในใจ ซึ่งไม่เคยมีอยู่มาก่อน หมายความว่าเราได้สูญเสียไอ้ตัวตนที่ไม่ใช่เราออกไป เป็นหัวหน้าสาขา เป็นคนที่จะต้องทำนั่นทำนี่ วางแผนนั่นวางแผนนี่ เราได้สูญเสียมันออกไป แต่เราได้มาได้เราได้เราเอ่อกลับมาหาตัวตนที่แท้จริงของของของตัวเราเอง ว่าชีวิตเนี่ยเราต้องการอะไร เราต้องการอย่างนั้นอย่างนั้นใช่ไหม ซึ่งมันไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นตัวตนของอีโก้ เราจะต้องสูญเสียเพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพนะครับ สูญเสียคืออยู่นอกเหนือการควบคุมของอีโก้ และเราจะมีอิสรภาพ อิสรภาพที่เราจะมีตัวตนที่แท้จริงของคุณนะครับ คุณอาจจะคิดว่าก็เรามีก็เราต้องทำงานเราต้องทำอย่างนั้น เราต้องถูกกำหนดให้ทำอย่างนั้น เราจะต้องเอ่อทำเพราะเรามีครอบครัวเรามีหนี้สินทูเดตอันนี้แหละครับคือเหตุผลของอีโก้ที่มันทำให้คุณยังอยู่ในระบบนั้นๆทำให้คุณยอมไม่ยอมสูญเสียตัวตนที่เป็นตัวตนอีโก้ของคุณสักทีทำให้คุณไม่เป็นตัวตนวิญญาณสักที คุณครับการสูญเสียคือการได้มาซึ่งอิสริยภาพครับ พระเจ้าจะทำให้คุณสูญเสียเพื่อให้คุณได้มาซึ่งอิสริยภาพซึ่งจะนำไปสู่การมีตัวตนที่เป็นชีวิตที่แท้จริงของคุณ คุณครับอย่าพยายามหลงเชื่ออีโก้หลงเชื่อเอ่อโลกภายนอกที่มันมากรอบคุณให้คุณต้องทำอย่างนั้นให้คุณต้องทำอย่างนี้ ถ้าคุณสามารถหนีออกมาจากมันได้ครับหนีออกมาเลยครับออกมาจากระบบเก่าๆระบบเน่าๆเพื่อที่จะมีชีวิตเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณพระเจ้าต้องการให้คุณเป็นอิสระครับวิญญาณต้องการอิสระครับไม่ต้องการโดนควบคุมครับคนที่เป็นมนุษย์นะครับใช้ชีวิตมนุษย์จะโดนควบคุมโดยอีโก้ตลอดคุณต้องออกมาจากระบบเดิมนะครับมาใช้ชีวิตของวิญญาณให้ได้โอเคครับวันนี้ผมฝากไว้ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของเอ่อ การสูญเสียนำมาพึ่งซึ่งอิสรภาพของคุณยังไงขอความกรุณาสนับสนุนผมด้วยนะครับบริจาคให้ผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในจิตวิญญาณหนึ่งหนึ่งสวัสดีครับ